การโหวตนะครับมีหลายช่องทางทีเดียวง่ายๆนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าท้ายรายการคืนนี้จะต้องมี คนออกไปอีก4คนนะครับอาจจะเป็นคนที่คุณรักเป็นคนที่คุณชอบเป็นคนที่คุณเชียร์ก็ได้เพราะฉะนั้นเริ่มโหวตกันได้แล้วนะครับเป็นกำลังใจกัน ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับมาถึงโชว์ที่พวกเขาทั้ง20คนเตรียมไว้ สำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ในฮอลล์และทาง True Vision ครับ ท่านผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าที่นักล่าฝันทั้ง20คนนี้ใช้เวลาเข้าไปอยู่ด้วยกันในบ้าน True AF เพียง2สัปดาห์เศษๆเท่านั้นเองนะครับแต่พวกเขาก็มีความรักและมีความผูกพันซึ่งกันและกันความรู้สึกเหล่านั้นจะถูกถ่ายทอดผ่านบทเพลงเพลงนี้ครับ รักไม่ต้องการเวลาจากเจมส์ V10 จอย V24 ปิ๊ก V5 แพรวา V2 และทีม V19 ครับ
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา
ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ
ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร
หยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกก็เคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ
เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้
ฉันหัวใจ
ลอยหลุดไปทันทีที่สบตาเธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง
เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา
ลมหายใจ
เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้
ฉันหัวใจ
ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา
เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ
ก็รักเธอ
ฉันรักเธอ ลมหายใจ
เหมือนหยุดไปในห่วงนาทีนี้
ฉันหัวใจ
ลอยหลุดไปทันทีที่สบตา
เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ
เหมือนหัวใจ
ลอยไปในห่วงเวลานี้
เมื่อพบเธอ
ความรักที่เคยเข้าใจก็เปลี่ยนไป ไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ
ก็รักเธอ
ฉันรักเธอ
รักไม่ต้องการเวลานะครับจากเจม V10 จอย V24 ปิ๊ก V5 แพรวา V2 และทีม V19 เชิญคุณไก่ครับ
5 คนนะครับ สำหรับโชว์เนี้ยพี่ดูแล้วเหมือนกับ สองหนุ่มที่เป็นมัธยมนะครับสามสาวนี่เป็นเด็กมหาลัย <laughs> คือตอนนี้ผู้หญิงร้องได้ดีกว่านะครับผู้ชายของเราเนี่ยยังค่อนข้างขี่กันอยู่เยอะทีเดียวนะครับแต่ว่าพี่ยังรู้สึกว่าการร้องแบบนี้มันเป็นการร้องหมู่แบบธรรมดามากสำหรับนักร้องที่จะขึ้นมาเป็นศิลปินเพราะฉะนั้นพี่อยากให้ต่อไปเนี่ยทำการบ้านให้คิดมากกว่านี้นะครับ น้องปิ๊กระวังเรื่อง ชุดเราเป็นห่วงมากไปหรือเปล่านะครับน้องทีมดีขึ้นน้องเจมส์สมาธิหลุดตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ยังไงก็ที่เหลือก็พอเอาตัวรอดได้ในโจทย์นี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีครับ
ค่ะ
คุณแมวครับ
ครับพี่รู้สึกว่ามีอาการเกร็งๆในเรื่องของ blocking คือเหมือนว่า จะต้องเดินมาตรงนี้จะต้องหยุดแล้วทำท่านี้หรืออะไรเงี้ยพี่เลยไม่รู้สึกถึงอารมณ์ที่มันส่งมา ความรู้สึกที่รักไม่ต้องการเวลามันอยู่ตรงไหน นะครับโดยเฉพาะกับตรงผู้ชายหมายถึงว่าน้องทีมกับน้องเจมส์อาจจะต้องตีโจทย์ให้แตกกว่านี้แล้วก็สื่ออารมณ์ให้มากกว่านี้นะครับมันเกร็งพี่รู้สึกว่ามันแข็งๆไปนิดนึง ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสามสาวสองหนุ่มวันนี้สวยหล่อมากนะจ๊ะ ก็ วันนี้ดูผู้ชายดูแผ่วๆมากเลยวันนี้ผู้หญิงดูมีพลังมากเลยพอออกมาผู้ชายสองคนเดินมาดูเหนื่อยๆยังไงไม่รู้แต่พอผู้หญิงมาปั๊บมันเหมือนแบบ ลมหายใจ ไม่เข้าใจไหมมันต้องแบบ หนูต้องมีพลังกันมากกว่านี้ทั้งๆที่เราเป็นผู้ชายแล้วเราตัวใหญ่เราต้องข่มเขาให้ได้อะค่ะนี่มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราร้องกับผู้หญิงเราจะต้องดูมีพลังมากกว่านี้แต่ผู้หญิงดูดีค่ะค่ะแค่นี้ค่ะ
ครับขอบคุณ commentator ทั้ง 3 ท่านนะครับ และก็โหวตกันได้เลยนะครับสำหรับฝ่ายหญิงนะครับ มีจอย V24 ปิ๊ก V5 แพรวา V2 ฝ่ายชายมี 2 คนนะครับ คือเจมส์ V10 และทีม V19 ครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าความรักและความผูกพันของเขาเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะว่าทั้ง 20 คนนี้เขามีความฝันร่วมกัน มีความมุ่งมั่นอย่างเดียวกันนะครับ และที่สำคัญก็คือเขามีหัวใจ เหมือนกัน หัวใจดวงเดียวกันนะครับ พบกับคชา V3 เต้ V6 แพรว V15 อ้น V20 ดิว V22 ในเพลงหัวใจผูกกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน
แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเรื่องพันๆให้เธอรู้
ในทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป แต่ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราคู่กัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่ง ด้วยหัวใจเดียวกัน
เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งตอบเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้
ในทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้มันยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราคู่กัน ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าเธอไม่มีเปลี่ยนไป ไม่เปลี่ยนไป ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
หัวใจเราผูกกันนะครับโดยเต้ V6 คชา V3 แพรว V15 อ้น V20 และดิว V22 ครับเชิญคุณแมวครับ
ก็ ดีขึ้นนะครับรู้สึกว่ารู้สึกได้ถึงอารมณ์ที่ต้องการสื่อสารมาแต่ว่าทางฝั่งผู้ชายเนี่ย โดยเฉพาะเต้กับอ้นเนี่ยเวลาลงเสียงต่ำต้องระวังนิดหนึ่งมันจะ control เสียงลำบากมันจะมีอาการเพี้ยนๆอยู่ มันเป็นเรื่องของการฝึกฝนนะฮะแสดงว่าโทนต่ำของเรามีปัญหาเพราะฉะนั้นต้องไปฝึกวันนี้ขอชมแพรวนะครับว่า มีพัฒนาการ จากอาทิตย์ที่แล้วที่นิ่งๆวันนี้มี movement มีฟิตเขาเรียกอะไร ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีขึ้นนะครับคชาก็ทำได้ดีนะครับขอชมนะครับ ทั้งหมดก็ขอชมว่าเป็นโชว์ที่ดีโชว์หนึ่งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณ tata ครับ
สวัสดีค่ะสองสาวสามหนุ่มค่ะ ก็เป็นโชว์ที่ดูแล้วหัวใจผูกกันจริงๆนะคะเห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนกันเนาะดูแล้วก็อารมณ์ดียิ้มแล้ว ดูแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสดีแต่เพี้ยนแหลกเลยลูก เพี้ยนมาก ฟังแล้วโอ้โหหัวใจผูกไปผูกมาเพี้ยนมากผูกจนเพี้ยนเลยนะคะต้องระวังกันหน่อยนะคะเวลาเราร้องหมู่กันมากๆบางทีเราจะต้อง หูเราเนี่ยจะต้องดีมากๆนะคะเราจะต้อง control ในเรื่องของใครร้องตรงไหนอะไรยังไงกันให้ดีๆแต่ดูแล้วก็อารมณ์ดีก็ผ่านพ้นไปได้ดีก็ ยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับทั้ง5คนนะครับ จัดหนัก <laughs> หนึ่งเลยพี่ทาทาบอกแล้วเพี้ยนนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราร้องหมู่ไงร้องหมู่นี่มันยากจริงเวลาเหมือนกับร้องเพลงสามัคคีชุมนุมอย่างเงี้ยเราจะร้องไปด้วยกันหมดใครจะเพี้ยนอะไรก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับแต่นี่เวลาเรามีไมค์จ่อเนี่ยมันทำให้เวลาเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองเราก็แข่งกันออกไปมันทำให้ตะเบงออกไปมันทำให้เพี้ยนนะครับ ส่วนผสมทั้ง5คนนี้ดูไม่เข้ากันเลย นะครับแล้วก็การแสดงเนี่ยพี่ยังรู้สึกว่าเรายังมองกันอยู่อะยังกังวลเรายังไม่ค่อยมั่นใจในการที่จะส่งให้คนเพราะเรายังไม่สามารถรวมตัวกันได้ที่จะส่งให้คนเลยใช่ไหมครับ อันนี้เป็นจุดที่ต้องแก้นะครับแล้วก็ตอนเปิดตัวนะช้าไปนิดนึงตอนที่เปิดตัวทีละคนจริงๆน่าทำตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ แล้วก็ขอให้ปรับปรุงเรื่องร้องหมู่อีกทีครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ commentator นะครับ คุยด้วยนิดนึงได้ไหม <laughs> ครับ อยู่ในบ้านมากี่สัปดาห์แล้ว
นี่ก็เป็นสัป
3 แล้วสินะ
ครับ
ใช่ไหมฮะสามสัปดาห์แล้ว
สองสัปดาห์
สองเองเหรอ อ๋อใช่เนอะ2นะ
สองครับ
ครับคิดถึงบ้านยัง
คิดถึงบ้านแมกโนเลียแล้วครับ
อันดา <laughs> คิดถึงบ้านแมกโนเลียแล้วนะครับว่าไงครับน้องแพรวใช่ไหม คิดถึงบ้านไหน
คิดถึงบ้านแมกโนเลียค่ะ
อันดา นี่คือน้อง
อ้นครับ
อ้นนะครับน้องอ้นโอ้โห นึกกับ Pirate of the Caribbean <laughs> เท่มากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับฟัง commentator แล้วรู้สึกยังไงบ้างอ่ะ ฟัง commentator แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับครับ
ก็รู้สึกแบบก็ดีใจค่ะที่พูดความจริง <laughs> เพราะว่าก็รู้ตัวค่ะว่าน่าจะเพี้ยน
รู้สึกตัวเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
ว่าน่าจะเพี้ยนนะครับ
ก็ต้องเอาไปปรับปรุงอะค่ะ
ครับเป็นไม่ได้ไหมอย่างที่เขาบอกว่าผู้ชายนี่จะเพี้ยนมากกว่าผู้หญิง ต้องถามว่าเรารู้สึกไหมว่าเพลงที่เขาให้มาคีย์มันต่ำเกินไปหรือเปล่าสำหรับผู้ชาย
ก็ตอนซ้อมก็ได้ครับ แต่ว่า มาเจอบรรยากาศ อย่างนี้ครับ ก็แบบตื่นเต้นนะครับ
สมน้ำหน้าอาจจะช่วยซะหน่อยเชียว จริงมันต่ำไปนะพี่ไก่นะ เสียงผู้ชายมันก็ข้างต่ำนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าเสียงต่ำเราแข็งแรงกว่านี้มันก็จะโอเคใช่ไหมครับ ครับ
มันเป็นเรื่องยากนะครับที่จะทำคีย์ให้ตรงกันได้นะฮะครับ
เห็นไหมฮะครูยังเห็นด้วยเลยนะครับก็ไม่ได้เห็นด้วยเพราะฉะนั้นดูเวลาเลือกเพลงถ้าเราเสียงต่ำเกินไปก็บอกนักดนตรีบอกพี่โอมเราบอกว่าขึ้นอีกนิดได้ไหมครับแล้วดูซิว่าผู้หญิงเขาได้ไหมนะครับเอาละครับขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้กับคชา V3
ครับ
เต้ V6 แพรว V15 อ้น V20 ดิว V22 ครับ